สวัสดีครับแฟนๆช่องแดง ชาแนลนะครับผม นะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำแนวทางข้อมูล ของหวยเงินเสือตกถังพลังเงินดีงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 นะครับ ยังตามต่อนะครับเพราะว่ามีผลงานดีนะครับผม สำหรับเงินเสือถัง นะครับพลังเงินดีนะครับแล้วก็ตามด้วย บ้านไผ่เมืองพลนะครับ บ้านไผ่เมืองพลนี้ ผลงานล่าสุดนี้ 45 เข้าเต็มๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาตามดูกันนะครับ ยังไงก่อนที่เราจะไปติดตามนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับแนะนำคำเตือนนิดนึงนะครับผม โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับทางช่องของเรานะเป็นเพียงสื่อแนะนำนะครับแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นนะครับผม ไม่สนับสนุนในการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมงั้นเราไปตามดูนะครับเงินเสือตกถังพลังเงินดีนะครับ งวดนี้นะครับให้มานะครับเด่นนะครับ เด่น7นะครับผม นะครับ เด่น7นะครับผม แล้วก็ รอง5นะครับ ครับ รอง5นะครับผม แล้วก็มีชุด3ตัวนะครับชุด3ตัว นะครับ ชุด3ตัวก็4 7 1นะครับ4 7 1และตามมาด้วย4 7 5นะครับ อันนี้เด่นที่7นะครับ4 7 1 4 7 5นะครับผม แล้วถ้าตามมานะชุด3ตัวนะครับผมแล้วก็6 5 1นะครับ6 5 1และตามมาด้วยนะครับ6 7 4นะครับผม6 7 4นะครับ อันนี้ชุด3ตัวนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วย9 1 5นะครับ9 1 5นะครับ แล้วตามมาด้วย9 5 3นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย9 8 4นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย 8 4 5นะครับผมอันนี้ชุด3ตัวนะครับผม คราวนี้เรามาดูชุด2ตัวนะครับผมชุด2ตัวนะครับ ก็ให้มา71นะครับ ชุด2ตัวนะครับ71นะครับเด่น7นะครับผม แล้วก็75 75นะครับ และตามมาด้วย45นะครับ45นะครับ และตามมาด้วยนะครับ5 3นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย7 4นะครับ แล้วก็1 7นะครับผม นะครับชุด2ตัวนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย1 5นะครับผม1 5และตามมาด้วย8 4นะครับผม และตามมาด้วย3 5ครับ3 5นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย5 4นะครับ นะครับ5 4และตามมาด้วย5 1นะครับ แล้วตามมาด้วย5 4นะครับ5 4เบิ้ล นะครับ5 4นะครับตัวนี้นะครับ ชุด2ตัวนะครับผม อันนี้ นะครับ เงินเสือตกถังนะครับพลังเงินดีนะครับมีชุด3ตัวแล้วก็2ตัวนะครับผม แล้วก็มี ข้างล่างระหว่างเบิ้ลนะครับ ระหว่างเบิ้ลหรือหามนะครับผม อันนี้นะครับ เป็นระหว่างเบิ้ล ระหว่างเบิ้ลนะครับ ระวังเบิ้ลนะครับ หรือหามนะครับ นะครับ นะครับที่ให้มานะครับ ก็มี 4 3 3นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย 6 7 7นะครับผม แล้วก็มี 3 3นะครับอันนี้เลขเบิ้ลนะครับระวังเลขเบิ้ลนะครับแล้วก็5 5 แล้วก็มี 7 7 นะครับ 7 7 แล้วก็ 9 9 นะครับผมตัวนี้จะเป็น เลขนะครับระวังเบิ้ลนะครับก็มี 4 3 3 นะครับ 6 7 7 แล้วก็ 3 3 5 5 7 7 9 9 นะครับผมนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับผม ตัวไหนแต่ว่าที่เด่นๆก็ 7 นะครับ 7 กับ 5 นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับของเงินเสือตกถังพลังเงินดีนะครับก็ ผลงานดีครับผม ของเสือตกถังนะครับ แล้วก็มานะครับอันนี้ก็ผลงานดีอีกนะครับ ของบ้านไผ่เมืองพลนะครับ ตัวนี้นะฮะ45เข้าเต็มๆนะครับงวดที่แล้วนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ตัวที่1นะครับ 6 4 นะครับ 6 4 นะครับ แล้วก็ 7 4 นะครับ ให้มานะครับ 6 4 7 4 แล้วก็ตามมานะครับ 6 5 นะครับ นี่ก็ 7 5 นะครับ 6 5 และ 7 5 ครับ แล้วก็ตามมาด้วย 6 8 นะครับ แล้วก็ 7 8 นะครับ และตามมาด้วย 6 9 นะครับ แล้วก็ 7 9 นะครับ งวดนี้ของบ้านไผ่เมืองพลนะครับผม ก็ลอง ดูเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งนะครับผม นะครับลองดูนะครับ นี่ครับเงินเสือตกถังและก็บ้านไผ่เมืองพลนะครับ เป็น2สำนักนะครับที่แนะนำวันนี้นะครับ วันนี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านผมก็ขอให้ โชคดีเด้อครับ ขอให้มันหมานร่ำร่ำร่ำรวยทุกสู่ทุกคนนะครับสำหรับพี่น้อง นะครับ ทุกคนนะครับคลิปนี้ขอสวัสดีแค่นี้เด้อครับสวัสดีครับ
ขอคนละไลน์แทนกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ดูคลิปอื่นๆได้ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ